นะครับดูจากแบบนะครับเอ้ยคล้ายเลย ด้านหน้ามองมาเหมือนตัวทีคว่ำหัวอยู่แล้วมีขีดอยู่ถึงโค้งไง มันคือแบ่งขนาดแล้วต่อมาเรามาด้านข้าง ด้านข้างสิ่งที่รู้อันดับแรกเลยกรอบข้างบนเนี่ย ด้านข้างแน่นอนด้านข้างมันมา8อยู่แล้ว ขีดไปก่อนเลยครับ ขีดไปก่อนเนาะจะได้ไม่งงเนาะแสดงให้กรอบข้างบนเนี่ยสี่เหลี่ยมนี้เลข8แน่นอน8ฝั่งนู้นก็ต้องเป็น10เหมือนกันนะครับต้องเท่ากันอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีอะไรทะลุข้างหลังนะไม่มี mark ไม่มีอะไร นี่คือด้านต่อมาเราเขียนด้านข้าง ด้านข้างนะครับด้านข้างเรามองก็คือ เป็นรูป เหมือน ถ้วยคว่ำอยู่เรามาเริ่มเลยเริ่มจากขีดด้านล่างก่อน ขึ้นมาเท่ากันนะครับ10เหมือนกันนะครับดูจากเส้นแนวแล้วก็มาขีดตรงนี้ต่อเลยครับ ก็ค่อยวาดไปทีละด้านนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผม ด้านข้าง เส้นนี้ ก็ต้องมีทุกเส้นนะตรงไหนก็มีก็ขีดไปก่อนนะครับ ขีดเอาฤกษ์เอาชัย เส้นนี้ เอาสองเส้นก่อนเนาะจะได้ไม่สับสนนะครับเอาแค่สองเส้นก่อน เส้นนี้ขึ้นไปปุ๊บ มันมาตัดตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็มา มันมาตัดกันอยู่ตรงนี้จากนั้นเราก็มาทำเส้นนี้ต่อเส้นนี้ก็อย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับใช้ไม้เซต ของเราที่มีมุม30นี่ ภาพมันมีทะลุไปด้านหลังเลยนะครับเราก็ขีดยาวไปเลยนะครับ ขีดยาวไป พอ เราได้เส้นนี้แล้วนะครับ ก็คือเส้นนี้ เส้นนี้ก็คือเส้นนี้โอเคนะครับนี่มองจากด้านข้างนะด้านข้างนะครับปั๊บปั๊บ จากนั้นนะครับด้านข้างของเราเนี่ย เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้แล้วมันก็ต้องมีเส้นขึ้นด้วยใช่ไหมครับขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนนะครับก็คือเส้นนี้ ก็คือเส้นนี้นั่นเองนะครับที่จะต้องขึ้นข้างบน เพราะฉะนั้น ขึ้นไปแล้วหยุดจุดตรงไหนเราก็ต้องลากจากจุดนี้ครับ จุดที่มันอยู่เราไม่ต้องวัดขนาดใหม่นะครับถ้าเรามีอุปกรณ์อยู่แล้ว ลากไปเลยครับปึ๊บ23ตรงนี้นะครับจุดอยู่ตรงนี้ ให้ตรงกันครับปึ๊บ จากนั้นเราก็จุดที่จะต้องขึ้นเนี่ยครับ ขึ้นไปแล้วลากขึ้นไปลากขึ้นไปปุ๊บเราก็จะได้เส้นตามนี้จบแน่แต่ครบจบแน่ เรามา เริ่มเลยแล้วกันเริ่มเลยแล้วกันเส้นแรกที่ต้องขีดนะครับด้านหน้าอันนี้ด้านข้างนะครับด้านหน้าด้านข้าง เส้นแรกที่ต้องขีด เอาจากข้างบนลงมาแล้วกัน ข้างบนลงมานะครับจุดนี้ ก็ต้องลงมาตรงกับจุดนี้จุดนี้ล่างมาปุ๊บมันก็จะอยู่ กับตรงกับตรงนี้พอดีเพราะว่ามันเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ได้ละได้เริ่มเป็นหัวละเริ่มเป็นหัวจั่วละ เส้นหนักให้ละกันจะได้ไม่สับสนนะครับ เส้นหนักมันเลยลงมาโอเค อันนี้ก็ลงมาถึงแค่ตรงนี้นะครับ ตามแนวโช ตามแนวนะครับตามแนวนิดเดียวนะครับ โป๊ะ โป๊ะ ตรงนี้ตามแนว แล้วก็มีเส้น ตรงนี้นะครับเส้นตรงนี้ จุบ นี่คือเส้นนี่คือภาพที่เรามองจากด้านข้าง แต่ว่าด้านข้างเห็นไหมครับมันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ด้วย2ช่องนะครับดูจากแบบนะครับแบบ ก็พอจะดูขนาดของช่องนี้นะครับให้เราไปดูภาพด้านบนเห็นด้านบนไหมด้านบนไหมที่มองลงมาครับ ที่มองลงมาจะเจอ เว้าสองเว้าครับเว้าสองเว้าของด้านของภาพนี้ เว้าสองเว้านั้นนะครับมีขนาดที่10ขนาดเว้าตรงนั้นนะครับสองฝั่งเนี่ยมีขนาด10 10ปุ๊บเนี่ย10ปุ๊บ10ปุ๊บเราก็มาดูว่าไอ้นี่ของเราเท่าไหร่ ไอ้นี่ของเราเมื่อกี้20น่าจะ20 20นะครับ ถ้าตรงกลาง10แสดงว่ามันต้องขึ้นมาอย่างละ5เพราะตรงกลางเราเหลือ10ว่าเราเหลือ10ตรงนี้ก็ต้องเหลืออย่างละ5ถูกไหมครับถูกแล้วเนาะน่าจะถูก ผมไม่รู้แต่น่าจะถูก ไม่เป็นไรนะครับ ขีดขึ้นมาให้มันชนข้างบนพอไม่ต้องไปยาวนะฮะนี้ มันจะเลอะสายตาเรา ขึ้นมาละ10 10อันนั้นขีดทะลุไปข้างหลังเลยครับ ขีดไปก่อนแล้วกันค่อยขีดอีกที ขีดไปก่อนนะครับได้มุมมาแล้ว ทะลุไปเลย10เหมือนกันนะครับเพราะไงมันต้อง10อยู่แล้ว10 10 10 10 เราก็เริ่มเลยนะครับเริ่มเลยเริ่มบรรเลงเลย เป็นนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร ถือว่าเป็นแบบแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บ เอาข้างล่างก่อนแล้วกันเนาะ ขีดมา5ขีดมา5โอเคนะครับ ขึ้นไป 5นะครับขึ้นไป ดูมันกว้างกว่านี้จะผิดพลาดนิดนึง ขึ้นไปนะครับ เส้นนี้บ้าง เส้นนี้บ้าง โอเค ได้ร่องตรงนี้แล้วนะครับจากนั้นนะครับเขาบอกว่า ไอ้เส้นนี้มันยาวเส้นนี้ยาว30นะครับแต่ในแบบของด้านบนที่มองลงมาครับมองจากข้างบนลงมา มันแค่18นะครับไอ้เส้นที่ขีดตรงนี้คือ18เพราะฉะนั้น30ลบ30ลบ18ก็เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ12นะครับเหลือ12จากนั้นเนี่ยเหลือ12นะครับแสดงว่า12เนี่ยพอได้เหลือ12ตัวนี้12พวกนี้คือเหลือพื้นที่12นะครับแต่ว่าในแบบเขาบอกว่า12 18ทั้งหมด18เหลือ12แสดงว่าเอาเข้ามาข้างละ6ข้างละ6ข้างละ6นะครับ6 6แล้วนะ มันเป็นครับ6เข้ามาข้างละ6นะครับข้างละ6ข้างละ6แล้วนะครับ ข้างละ6 <coughs> ข้างละ6จากนั้นเราก็ขีดนี้ได้เลยครับ ไปก่อนโอ เค ข้างละ6นะครับเริ่มลงหนักเลยอันนี้เราก็มาเขียนภาพด้านข้างต่อ ได้แล้วนะครับด้านข้าง ก็จะมีเส้นนี้นะครับเส้นนี้ เข้าไปสุดอยู่ตรงนี้จึง เส้นนี้นะครับไปสุดอยู่ตรงนี้ ตึงโอเค ตรงนี้ให้อยู่ตรงนี้ ตึง จากนั้นนะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็เอาลงมาเลยครับเส้นนี้ง่ายๆนะเส้นนี้ ลงมาเลย <coughs> ลงมาแล้วก็ เอามาตัดจากตรงนี้ เราจะได้รู้ว่ามันตัดกันอยู่ตรงไหนนะครับ ตัดตรงนี้นะครับตัดอยู่ตรงนี้ อีกเส้นนี้นะครับตัดให้มันจะเสร็จไปนะครับ จากนั้นเราก็ลงหนักเลย จากแบบ ร่องฝั่งนี้นะครับ อีกร่องฝั่งก็น่าจะมีปัญหานะครับ อันนี้ก็คือเป็นแค่ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างในการเขียนภาพ จากมุมมองที่เรามอง ซึ่งจะมีเสริมด้านหลังนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเป็นเส้นปะนะ พวกด้านหลังนี้เป็นเส้นปะ ก็จะเป็นแนวนะครับ เป็นแนว สั้นเป็นป่าอยู่ด้านหลังชุดนี้นะครับ เราจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้น การเขียนภาพแบบ จากภาพฉายมาเป็นภาพไอโซเมตริกก็จะเขียนประมาณนี้นะ แบบนี้คร่าวๆนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ